ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty ตอนที่หกนะครับ การกลับมาของอาจารย์สยองสยองหมูหยองยำยำช้างน้อย โอ้โหจำได้หรือเปล่าเนี่ยอาจารย์สยองสยองหมูหยองยำยำช้างน้อย นี่วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Call of Duty นะครับเดี๋ยวเรากดไปที่คำว่า clan สุ่มหา clan โอเคยืนยันนะครับ เข้าร่วม clan แล้ว เชิญเพื่อน เชิญติวเตอร์ก่อน เชิญติวไม่ได้ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเรามาดูแต่ละโหมดนะ มันมีโหมดใหม่มาด้วย ว้าว มีโหมดใหม่ด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูโหมดใหม่กันดีกว่า โอเค เราจะเล่นในโหมด เราจะเล่นในโหมด ยี่สิบ วี ยี่สิบ นะครับ ถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง นี้นะครับเราก็เปิดไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รอช้าครับไปลุยกันในเกมเลยดีกว่านะครับ เย้วู้ฮู้มา เราไปดูกันในเกมเลยนะครับ มา เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชม อืม เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้ว ที่เรียบร้อยแล้ว มา ยี่สิบ วี ยี่สิบ ดูดิ มันเป็นยังไง ยี่สิบ วี ยี่สิบ ไม่เคยเล่น อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้ก่อน อาชีพเหรอ อาชีพ งั้นเราเป็นอาชีพ อันนี้กันแล้วกัน ยืนยัน ไปไปเอ้ย ของของของ เอ้ย เพื่อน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 เฮ้ย รถนี่หว่า อยากนั่งรถอะแป๊บนึงแบบเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายคลิปพ่อผมเรียกให้ไปกินข้าวเนาะ แต่ตอนนี้เราถ่ายคลิปก่อน ไปลุยกันในเกมเลยนะครับ เย้วูฮูไป มา เป็นสุดดอกที่เรากำลังรับอาโซ่ฮ่าฮ่าข้าเป็นทหารหญิงมาจากหน่วยรบพิเศษจากกองทัพอากาศนั่นเอง ทหารอากาศกระโดดร่มห้ามความสูงฝึกกระโดดร่มไป ตอนนี้นะครับ เครื่องบินเราต้องเข้าวงก่อน โอเค เข้าวงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ห่างไปจากตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ กระโดดครับ ไป มา เดี๋ยวเราจะไปลงที่ dock นะครับ D O C K dogs มา Dogs มาตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็กระโดดร่มลงมาแล้วนะคะท่านผู้ชม มา เราจะไปลงที่ด็อกนะครับดูดิมันจะถึงเปล่า ไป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  โอเค ตอนนี้นะครับเราก็กางร่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหน้ามีรถด้วยโอ้โหมีเครื่องบินด้วยจะขับเฮลิคอปเตอร์ได้น้องมา เราต้องลงก่อนนะครับ มา ไปเลยไปเลยไปเลย วันนี้เราไม่ได้มาเล่นกับติวเตอร์นะครับติวเตอร์ไม่ไม่อยากเล่น Call of Duty ติวเตอร์อยากเล่น Free Fire มากกว่า โอ้โหอะไรกันครับนี่มีปืนตอนนี้นะครับแล้วก็มีปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปครับของก่อนเดี๋ยวเราค่อยบินเฮลิคอปเตอร์ไปกันนะครับ ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าวงจะเริ่มบีบมาเรื่อยๆแล้วนะคะท่านผู้ชม โอ้โห ไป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 ตอนนี้นะครับเราก็แล้วก็กำลังจะหาอาวุธแล้วเราก็จะบินเฮลิคอปเตอร์ไปกันเลยนะครับ เฮ้ย น่าจะไม่มีอะไรนะของแถวนี้มีน้อยมากเลยอะ่ะเดี๋ยวเราจะขับเฮลิคอปเตอร์ไปจุดอื่นบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้วงเริ่มมาแล้วนะครับเราต้องรีบหนีวง จะบอกว่าวงในเกม Call of Duty เนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วกว่าวงในเกม Free Fire ต้องเยอะนะครับ ไหนวะเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์หายท่านผู้ชม นั่นไงเพื่อนเราเพื่อนเรา เดี๋ยวเราค่อยไปหาเพื่อนนะครับ นั่นไงเฮลิคอปเตอร์ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮลิคอปเตอร์ มา เฮลิคอปเตอร์เคลื่อนที่ ว้าว โอ้โหเพื่อนเราอยู่โคตรไกลเลย เดี๋ยวเราไปรับเพื่อนก่อน เฮ้ยมีระเบิดมีระเบิดให้ปล่อยจากเครื่องบินด้วยอ่ะ เพื่อนเออเพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปกันไปกัน ไปไปไปโอ้โหเพื่อนเครื่องบินเทพกว่าเราอีกอะ เฮ้ยรีบออกรีบออก นี่มาเครื่องบินเพื่อนนี่หว่า ถ้ามันจะสุดนิดนึงนะครับ เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตามเรามา airdrop ใกล้มาถึงแล้วเพื่อไปเอา airdrop กัน ต้องหนีวงด้วยเนี่ย ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็กำลังจะตามเพื่อนไปเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราต้องไปด้วยกันนะเราว่าเรารีบหนีก่อนเถอะว่ะก่อนที่เราจะตายกันหมด ก่อนที่พวกเราจะตายกันหมด เราต้องรีบหนีกันก่อนที่เราจะตายนั่นเด้อเดี๋ยวเพลงอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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  ของมันโคตรเยอะเลย วิ่งปืนยิงระเบิดด้วยอะ เฮ้ยเพื่อนมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น แล้วนะมี อาร์ พี จี ด้วยว้าว สบายแล้วกู มี อาร์ พี จี ด้วยนะ สบายแล้วเว้ย เรามีกระสุนจำกัด โอ้โห ประตูพังเลยยิงทีเดียว เดี๋ยวเราห้ามยิงเล่นนะ เรามีกระสุนจำกัดนะครับ ไปเลย เฮ้ย ไป เพื่อนเราอยู่ตรงนั้น เราต้องตามเพื่อนเราไปนะครับ เราเป็นหมายเลขหนึ่ง เพื่อนเราเป็นหมายเลขสองนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มีรถด้วยว่ะ เราจะขับรถไปนะครับ โอ้โห airdrop มันไปแล้ว เฮ้ย แอเฮ้ย วงมา ว้าย ไม่ เราจะตายกันหมด ไม่ เราตายแล้วนะคะท่านผู้ชม เรามาเกิดใหม่แล้ว เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเพื่อนอยู่ตรงนั้น เฮ้ยใครวะ ใครกันครับเนี่ย เอ้า โอ๊ยระเบิด มา เดือดแล้วคราวนี้โคตรเดือดอ่ะ เฮ้ยพวกเดียวกันนี่หว่า เป็นพวกเดียวกัน ตอนแรกก็นึกว่าเรามีแค่เพื่อนแล้วก็เรามีสองคน เฮ้ยเพื่อนหนีก่อนนะ เดี๋ยววงมา เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวตาย หนีก่อนหนีก่อนเพื่อนหนีก่อนหนีก่อน ทางที่ดีคือเราต้องหนีก่อน โอ้ยเพื่อนเราอยู่เยอะเป็น บักอะไร แป๊บนึงถ่ายคลิปก่อนพ่อ โอ้โหพ่อผมเรียกอีกแล้วว่าเดี๋ยวผมถ่ายคลิปกับแป๊บนึงก็ไม่ได้ เอ้ย airdrop เกิดว่ะ ไปเอา airdrop ก่อนนะครับ โอ้ศัตรูมาเอา airdrop เฮ้ยผมจะตาย เดี๋ยวเอาของก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ตอนนี้คือกำลังจะตาย แล้วก็ตายในที่สุด โอ้โหศัตรูบุกทางแม่น้ำ เกินใครจะไปสู้ได้อะเกิน เกินไป บางที มาเราจะกระโดดร่มตรงที่ศัตรูอยู่ มา เดือดแล้วคราวนี้ เฮ้ยยังไงพวกของเราเต็มเลยทุกคน หยุดยั้งศัตรูกัน เฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย ตายเรียบร้อยมา ใครจะเป็นรายต่อไปอ้าวตายเลย ตรงแม่น้ำในศัตรูมันโคตรเยอะเลย เอ้ยเอ้ยออกลงออกวงอ่ะ ออกวงโอ้ เดี๋ยวไปเอา airdrop ก่อน Double kill เฮ้ยเออมา เฮ้ยเรามีท่าเต้นด้วยอะ โยโยโย เรามีท่าเต้นด้วยท่านผู้ชม เพิ่งเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่า Call of Duty มีท่าเต้นด้วย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยตายแล้วโอเคสวยเพื่อน สวยเลยเพื่อน ตายเรียบร้อยโอเค เพื่อนตรงนี้ศัตรูน่าจะหมดแล้วเราเคลียร์พื้นที่ด้วย พิสูจน์หลักฐานนะเพื่อนโอ๊ยมันมาละ คนระวังเฮ้ยมีกล่องด้วยอ่ะ เฮ้ยตาย โอ้โหมีคนแย่ง airdrop อีกแล้วเกิดต้องเกิดใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยศัตรูนี่หว่า โอ้โหอะไรวะ อันนี้ปืนกลน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนถ้าเกิดว่าฆ่าศัตรูเสร็จแล้วพิสูจน์หลักฐานเลยนะ แล้วก็เอาพวกรอยนิ้วมืออะไรอย่างนี้ถึงจะเป็นหลักฐานได้ เราต้องไปพิสูจน์หลักฐานต่อ โอเคสวยเพื่อน มีระเบิดแฟลชแล้ว ตอนนี้คือเราใกล้ตายแล้วท่านผู้ชม Victory เย้วู้ฮู้ มา เราก็ชนะไปนะครับ ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดติดตามในช่องวรการ Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวกดคำตอบไว้ก่อน โอเค ออก บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์สยองสยองหมูหยองยองยางช้างน้อยคงจะไม่ได้มาพิสูจน์วิชาอาคมให้ทุกคนเห็นแต่ในคลิปหน้ามีแน่นอนครับเพราะว่าคลิปนี้ผมลืมบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย